เตี้ยมึงนี่ดูถูกจริงๆนี่ไม่ธรรมดานะเว้ยเกตชัยโยก็หากันให้ฟักไปหมด เอาไปปล่อยสิวะ อย่างน้อยก็4-5 แสนละเว้ย
แล้วพี่จะเอาไปปล่อยที่ไหน
ขายแน่เหรอ ขายเท่าไหร่
500,000
ลดหน่อยได้ไหม
เฮียจะให้เท่าไหร่
500
กวนตีนเลย
จริง
ราคาพระนี่นะ
ราคากรอบ ไม่เอาไม่เป็นไรนะ
600แล้วกัน สัตว์ เตรียมมาให้พอดีเป๊ะ
เดี๋ยว เอาพระมันคืนไปด้วย
ของดี เฮียเก็บไว้นะครับ
ไม่เอาของปลอมกูมีเยอะแล้ว
ทุย